ผู้ใหญ่บ้านสายจวดหรือผู้ใหญ่บ้านมานพชัยนะครับผู้บริหารหมอลำเพชรลำเพลินออกมาเคลื่อนไหวถึงหลานสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับว่าภาพนี้จะเป็นภาพในตำนานครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าวันนี้นะครับศึกจักรวาลหมอลำก็ใกล้จะ on air แล้วนะครับ
ขออนุญาตคุยกับน้องอุ๋งอิ๋งก่อน ไม่เจอกันนานคิดถึงพี่บ้างไหม
ไม่คิดถึงเลยค่ะ
ข่าวด่วนทุกคน เย็นนี้แล้วนะครับสำหรับรายการศึกจักรวาลหมอลำเวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาทางช่อง Workpoint นะครับแน่นอนครับทุกคนว่าวันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นศิลปินรับเชิญสุดพิเศษนะครับทางแฟนเพจหมอลำไอดอลครับทุกคนได้มีการเขียนข้อความถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับบอกว่าการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเพชรลำเพลินกับศิลปินรับเชิญสุดพิเศษอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนโอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้นะครับหลายคนก็กดไลค์กดแชร์กันออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่พรที่ดีครับทุกคนรวมถึงผู้ใหญ่บ้านสายจวดหรือว่าผู้ใหญ่บ้านมานพชัยครับได้มีการแชร์ออกไปแล้วก็มีการพูดถึงหลานสาวในรายการศึกจักรวาลหมอลำด้วยครับอย่างเมื่อวานนี้ก็จะเป็นแม่พรพี่ดีครับที่ได้ขอบคุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่น้องมาเป็นศิลปินรับเชิญให้นั่นเองนะครับวันนี้ใครรอชมบ้างครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าอุ้มเองก็ได้มีโอกาสโปรโมทนะครับในหลายวันแล้วแต่วันนี้ก็ถึงวันแล้วครับทุกคนที่ทางด้านรายการศึกจักรวาลหมอลำเนี่ยจะ on air ทางช่อง Workpoint นั่นเองนะครับทุกคนเวลา 18 นาฬิกานะครับถึง 19 นาฬิกา 1 ชั่วโมงเต็มครับทุกคนกับศึกจักรวาลหมอลำซึ่งจะมีหมอลำหลายคณะครับที่มาประชันกันครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้ว แล้วก็เป็นการปิดรายการ finale แล้วนะครับทุกคนก็คงจะได้เห็นตัวอย่างกันไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่เต๋าภูศิลป์นะครับพี่เปาวรีนะครับทุกคนที่ได้มารับเชิญบนเวทีนี้ด้วยโอ้โหก็ถือว่าอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนเป็นค่ายเพลงน้อยๆลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับทุกคนที่ได้มารับเชิญนะครับแล้วก็ประชันกันกับพี่ๆในรายการศึกจักรวาลหมอลำน่าติดตามมากๆครับทุกคนเมื่อเช้านี้นะครับเราจะเห็นได้ว่ามีแม่พรครับรวมถึงผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับทุกคนที่ได้มีการมาแชร์ออกไปเนี่ยพร้อมเขียนข้อความเอาไว้บอกว่ารอบชิงแล้วค่ำนี้มาลุ้นกันนะครับห้ามพลาดทุกคนทายมาหน่อยครับว่าคืนนี้นะครับจะเป็นหมอลำวงไหนที่ชนะในรายการศึกจักรวาลหมอลำซึ่งมีปฐมบันเทิงศิลป์นะครับคำผุนร่วมมิตรหมอลำเพชรลำเพลินใช่ไหมครับโอ้โหเรียกได้ว่าแต่ละคณะนี่คืองัดไม้เด็ดกันออกมาโชว์ทั้งนั้นเลยอย่างเมื่อวานนี้ทางด้านแม่พรนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าหมอลำเพชรลำเพลินเนี่ยก็จะงัดไม้เด็ดครับเป็นลำเพลินขนานแท้มาโชว์บนเวทีนะครับโอ้โหน่าติดตามมากๆแล้วก็ทางด้านรายการเนี่ยก็ปล่อย teaser ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือโปรโมทอุ๋งอิ๋งเยอะมากๆครับเหมือนจะเป็นช่วงของพี่ซีศิวัฒน์ครับที่ได้มีการพูดคุยกับน้องสาวนะว่าไม่เจอกันนานคิดถึงหรือเปล่านะ
ขออนุญาตคุยกับน้องอุ๋งอิ๋งก่อน ไม่เจอกันนานคิดถึงพี่บ้างไหม
ไม่คิดถึงเลยค่ะ
ซีศิวัฒน์กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเคยเจอกันหลายครั้งแล้วในรายการหมอลำไอดอลนั่นเองครับแล้วก็พี่ตุ๊กกี้คือกรี๊ดหนักมากวินาทีที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักนี่ก็ถือได้ว่าน้องครับงัดไม้เด็ดเพลงดังสาวส่ำน้อยคอยฮักที่เป็นตำนานมากๆจากปลายปากกาอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ครับทุกคนมาร้องบนเวทีนี้อีกด้วยนะครับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ก็ภูมิใจมากๆครับทุกคนเนาะกับการที่ได้แต่งเพลงให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและทุกเพลงก็กลายเป็นไวรัลไม่ว่าจะเป็นเอิ้นฮักนางเอกน้อยสาวส่ำน้อยคอยฮักสาวส่ำน้อยคอยฮักนี่คือดังกันทั่วบ้านทั่วเมืองครับดังกันไปถึงเมืองนอกเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินดาราต่างๆที่นำแผ่นเสียงอิ๋งเพชรบ้านแพงไปเล่นโอ้โหทุกคนเรียกได้ว่าทั่วประเทศเลยทีเดียวครับสำหรับเพลงนี้แล้วก็ยอดวิวก็คือพุ่งขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะครับทุกคนตอนแรกไม่คิดเลยว่าอุ๋งอิ๋งจะนำบทเพลงนี้ไปร้องบนเวทีศึกจักรวาลหมอลำแต่เราก็มานั่งวิเคราะห์แล้วว่าเพลงนี้มันเป็นทำนองลำเพลินซึ่งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องเคยไปเรียนกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ด้วยนะครับสำหรับทำนองลำเพลินจนออกมาเป็นเพลงนี้สาวส่ำน้อยคอยฮักแล้วก็ดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับทุกคนโอ้โหน่าติดตามมากๆแล้วก็มีพ่อครูแม่ครูนะครับที่ได้มีการลงรูปกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะเป็นพ่อเฉลิมพลมลคำนะครับแม่ครูที่มาเป็นกรรมการตัดสินครับทุกคนก็ลงรูปคู่กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ถือว่าโอ้โหอายุแค่นี้และได้มาเป็นศิลปินรับเชิญแบบนี้นะครับทุกคนไม่ธรรมดาจริงๆครับทุกคนด้วยกระแสความแรงของน้องด้วยคุณภาพต่างๆด้วยที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยสะสมมานะครับทุกคนก็ถือว่าสมควรและก็เหมาะสมแล้วที่ได้มาเป็นศิลปินรับเชิญในวันนี้นั่นเองนะครับทุกคนก็ทุกคนไปดูเลยครับรายชื่อก็จะมีพี่เต๋าภูศิลป์นะครับพี่เปาวลีใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็หมอลำทุกคณะเนี่ยที่ได้มีการแชร์ออกไปกันเยอะมากๆสำหรับตัวอย่างรายการในวันนี้ตอนนี้ครับทุกคนทางช่อง Workpoint เนี่ยก็ได้มีการ on air แล้วนะครับสำหรับ teaser หรือว่าตัวอย่างตอนนี้ถ้าทุกคนเปิดเนาะเปิดจอทีวีขึ้นมาเนี่ยแล้วกดช่อง Workpoint เนี่ยก็จะเห็นเป็นตัวอย่างรายการออกมาแบบว่าแทบจะเกือบจะทุกๆชั่วโมงเลยก็ว่าได้ครับทุกคนเวลาที่รายการเนี่ยมีการพักโฆษณานะครับก็ถือว่าปีนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ออกรายการทีวีเยอะมากๆครับทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นสงครามหมอลำ สงครามหมอลำนี่คือเป็นละครเรื่องแรกนะครับทุกคนแล้วก็ในช่วงที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาเนี่ยโอ้โหกลายเป็นไวรัลแล้วก็กลายเป็นกระแสมากๆเนาะทุกคนก็ถือได้ว่าน้องมาทำให้วงการทีวีนะครับก้าวกระโดดไปเหมือนกันสำหรับอุ๋งอิ๋งนะเพราะว่า FC แฟนคลับเนี่ยถ้ามีน้องบนจอทีวีต่างๆ FC ก็พร้อมที่จะไป support นะพร้อมที่จะไปดูกันอย่างถล่มทลายและวันนี้คาดว่าเรตติ้งพุ่งแน่นอนครับทุกคนสำหรับรายการศึกจักรวาลหมอลำเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปอยู่ที่ไหน FC แฟนคลับก็แห่เข้าไปให้กำลังใจนะครับมารอชมกันครับทุกคนว่าวันนี้เรตติ้งจะพุ่งไปเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามีทั้งออนไลน์ด้วยใช่ไหมครับก็คือ search ไปได้เลยครับทุกคนช่อง Workpoint นะครับหรือว่าเว็บไซต์ Workpoint เนี่ยเขาก็จะมีเป็นลิงก์ออนไลน์ให้ได้ชมบนมือถือกันทุกวันนี้เนาะคนไม่ค่อยเปิดจอทีวี นะครับก็เปิดบนมือถือก็ได้สามารถชมทางออนไลน์ก็ได้นั่นเองครับทุกคนส่วนใครที่มีทีวี บ้านมีทีวีต่างๆ ก็สามารถกดได้เลยครับทุกคนเนาะสำหรับช่อง Workpoint นั่นเองครับทุกคนวันนี้ก็โอ้โหถือได้ว่าหลายคนเฝ้ารอ แล้วก็รอคอยกันเป็นอย่างมากสำหรับการกลับมาเนาะทุกคนบนรายการทีวีแบบนี้อีกหนึ่งครั้งสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงห่างหายไปสักช่วงหนึ่งครับน้องก็ไปออกหลายรายการอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรายการซุปเปอร์เทนจิ๋วต่างๆที่น้องได้ไปออกครับทุกคนก็ถือว่าโอ้โหน้องเข้ามาในวงการ2 ปีกว่าๆเนี่ยก็ถือว่าออกรายการทีวีเยอะมากๆแถมยังได้เล่นละครอีกด้วยเนาะทุกคนนะทั้งช่องวันด้วยก็ถือว่าเป็นอะไรที่มิติใหม่มากๆครับเข้าวงการมาแป๊บเดียวแต่ว่าผลงานนี่มีให้ FC แฟนคลับเนี่ยได้ชมกันหลากหลายมากๆทั้งผลงานเพลงนะผลงานหนังตอนนี้ก็มีหนังหอบฝันอีกใช่ไหมครับรวมถึงผลงานเพลงต่างๆที่จ่อคิวรออยู่ครับทุกคนอาจจะเป็นเพลงที่คู่กับบอสโจโยมานินรวมถึงซิงเกิลเดี่ยวนะครับพบหมอหน้าห้านซึ่งตอนนี้อาจารย์จินนี่ภูไทยนะครับรวมถึงอาจารย์ยุ้ยมานะศักดิ์ก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่าเพลงนี้ดังแน่นอนครับทุกคนนี่คือผลงานที่มีอย่างต่อเนื่องที่พ่อโจทำให้น้องนะครับทุกคนทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณบอสโจยมนินทร์เนาะผู้บริหารที่ผลักดันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจนมาถึงทุกวันนี้จริงๆนะครับทุกคนแล้ววันนี้ห้ามพลาดกันแล้วกันครับทุกคนสำหรับรายการศึกจักรวาลหมอลำทางช่อง Workpoint เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาครับทุกคนเป็น EP ที่ชิงชนะเลิศแล้วก็ต้องมารอลุ้นกันว่าวงไหนนะครับทุกคนจะชนะเลิศในวันนี้ครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆวงเลยทีเดียวครับทุกคนสำหรับรายการศึกจักรวาลหมอลำก็ต่อยอดมาจากรายการหมอลำไอดอลนั่นเองนะครับวันนี้มารอชมบรรยากาศที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปออกรายการกันเชื่อว่ารายการน่าจะอุบไว้เยอะอยู่ครับทุกคนสำหรับช่วงที่น้องออกเนาะมีการปล่อยออกมาแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเองนะครับเนาะคลิปนี้นะครับฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์กันออกไปครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอิ่มฝากกดติดตามนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอิ่มข่าวกระแสนะครับ